ชาวเน็ตตาดีเปิดคลิปอีกมุม แอฟทักษอรไม่ได้มากับลูกสาว น้องปีใหม่2 คนแต่มีพระเอกมาด้วย งานนี้ชาวเน็ตเสียงแตก ทำเอาชาวเน็ตที่ตามเชียร์คู่นี้กันอยู่ ถึงกับฟินหนักหลังจากที่ทิมพิธา โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมถ่ายรูปร่วมเฟรม แอฟทักษอร พร้อมระบุว่า Good to see you today @AFF Texaon ซึ่งทางแอฟทักษอรก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า เช่นกันค่ะ ดีที่พี่พิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันด้วย ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์อินสตาแกรมแทบแตกกันเลยทีเดียว แต่งานนี้ก็เกิดมีชาวเน็ตตาดีเปิดคลิปอีกมุมจะเห็นว่าแอฟทักษอรไม่ได้มากับน้องปีใหม่แค่2 คน แต่มีหนุ่มอีกคนมาด้วยคอยช่วยถือผ้าคลุมไหล่ให้ซึ่งก็คือพระเอกดัง นนกุลชานนท์ ซึ่งหลังจากนั้นก็ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย อาทิเราสนนนกุลมากกว่า ถือผ้าคลุมสีชมพูด้วยนะของใคร เดินตามแอฟด้วยน่ารัก โฟกัสแม่แอฟนนกุลข้างหลัง นนกุลแน่ๆรายการคุณมดดำสัมแม่แอฟถามถึงนนกุลคือเขินจัด โฟกัสสนนกุลกับแม่แอฟนนกุลมากับพี่แอฟค่ะจะบก